ได้รับการเขียนการ์ตูนก็กระฉับกระเฉงและว่องไวแบบนี้ สวัสดีค่ะค่ะนักเรียนรู้จัก Moondog สะอาดไหม โอ้รู้จักมากเลยนะคะพี่นำบุญรู้จักพี่นำบุญไหม พี่นำบุญเป็นผู้แต่งหนังสือการ์ตูนเรื่องดินแดนรูปหัวใจค่ะ และพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานและการศึกษากับบก.ซันคนไหน โอ้หล่อด้วยนักเรียนเห็นไหมคะ
สวัสดีครับน้องๆนะครับ พี่ๆมาจากทาง LET'S Comic แล้วก็คนนี้ชื่อว่าสะอาดเป็นนักเขียนที่เป็นนักศึกษาอยู่นะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็เพิ่งได้รับรางวัล International Manga Award จากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ทางด้านนี้ เป็นพี่สาวนะครับเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ ชื่อว่าพี่ลลิตานิมาเหมินเรียกว่าพี่เหมยก็ได้นะครับ นามปากกาชีวิตคือ Moondog นะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาพูดคุยกันในช่วงประมาณ11 โมงสำหรับเด็กป .4 แล้วก็ช่วงบ่ายโมงสำหรับเด็กมัธยมใครที่ว่างๆผ่านไปผ่านมาแล้วไปดูกันก็ได้ครับ อะไรนะหม่ำจ๊กมกเหรอ พี่จะนับ1 2 3เดี๋ยวให้น้องๆช่วยนับนะ แล้วเราจะไปทำความรู้จักกับพี่คนแรกของเรา ซึ่งนั่งอยู่ด้านบน
ดาราเกาหลี อ้าวไม่ใช่นี่เป็นหนังสือที่พี่นิชคุณทำนะครับ นี่ผมเองครับ รูปนี้ถ่ายมานานแล้วครับแต่ไม่ค่อยเหมือนตอนนี้เท่าไหร่
แล้วก็มีการวาดรูปคนก็มีเหมือนกันค่ะ วาดรูปสัตว์ก็ต้องวาดได้ด้วย
ช่วยวาดรูปให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
นะครับถอยหลังมาเรื่อยๆนะโอเคนะ เริ่มครับเรานับนะ4 สวยไหมสวยไหม คิดว่าสวยคือรูปนี้หรือพี่เมย นะแล้ววันหนึ่งถ้าเราจะเป็นเพื่อนกับใครก็ลองดูว่าเขาเป็นคนที่รักเราจริงไหม รักษาสัญญาได้หรือเปล่ามองเฉพาะหน้าตารูปร่างของเราหรือว่ามองที่หัวใจของเรา น่ารักเลยนะ อะไรนะ ชอบ ถูกต้องค่ะ น่ารักครับ แนะนำมาด้วยแบบนี้เหมือนกัน โอเคผมไม่ด้วยอีกทีนึงครับ น้องบางคนนี้เมื่อกี้น้องบอกว่าอยากเรียนนิเทศศิลป์
อ๋อครับผมดีเลย
นะครับแล้วก็ ตอนนี้มาทำงานเนี่ยมาทำงานอะไรอยู่ คือต้องบอกนิดนึงนะว่าบ้านของบก.ซันเป็นโรงพิมพ์ นิตยสารชื่อว่า Star Pic
ตอนนั้นเขากำหนดไว้ว่าถ้าได้75คะแนนจะได้ตีพิมพ์ครับพอแกล้งลงให้73ก็เลยไม่ได้ตีพิมพ์ก็พิมพ์500เล่มตอนนั้นอยู่ม.4 น่าจะปิดเทอมอยู่กำลังขึ้นม.5 ครับทำหนังสือเล่มนี้
ถามคำถามคนละหนึ่งคำถามให้บก.ซันตอบ
คือว่าอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าตอนเข้ามหาลัยอะค่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียนคณะที่เกี่ยวกับการวาดรูปยังจะวาดรูปได้อยู่ไหมคะ
ครับเป็นคำถามที่ดีครับผมที่เก่งระดับโลกเลยอย่างพี่อาซิกะที่ได้รางวัล วาคอมที่แข่งขันกันทั่วโลกจบวิศวะครับทำงานเป็นนักธนาคารอยู่ 2-3 ปีด้วยเรียนตรงได้เปรียบแต่ไม่ใช่ทั้งหมดถ้าน้องมุ่งมั่นพอ
เด็กอาชีวะจะวาดรูปเก่งใช่ไหมคะเรามีเวลาฝึกแค่เวลาติวแค่ปี2ปีเองแต่ว่าพวกเขาว่าติวมาตั้ง3ปีแล้วพี่ก็เลยใช้ไอ้ตัววิชาการเนี่ยช่วยด้วยก็เลยปรากฏว่าสุดท้ายพี่ก็เข้าศิลปากรคณะจิตรกรรมได้
ทีนี้สาเนี่ยเรียนหนังสืออยู่ด้วยแล้วทำเป็นนักเขียนการ์ตูนอาชีพด้วย แบ่งเวลายังไงครับ
มันเป็นศิลปะที่ยิ่งใหญ่มากครับการแบ่งเวลา
คำถามนี้น่าจะรุนแรงทีเดียว ทางบ้านสนับสนุนให้ในเรื่องของการวาดรูปวาดการ์ตูนนี้หรือเปล่า
ไม่สนับสนุนครับ
ก็เลยแบบว่าทำนะแต่แล้วทำอย่างเต็มที่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเราตั้งใจกับมันจริงๆไม่ได้งอนคุณพ่อคุณแม่นะครับแสดงให้ท่านเห็นว่าเราตั้งใจกับมันจริงๆ
เอาเป็นว่าสรุปว่าขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่นี่นะคะ ค่ะทุกวันจะกลายเป็นประสบการณ์ที่มีค่าแล้วตอนแก่ๆหนูจะนึกถึงมันค่ะ
โอกาสนี้ ในนามของทาง คณะซิสเตอร์ผู้บริหารนะคะนักเรียนโรงเรียนเรแบลต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับพี่ทั้ง4คนนะคะจาก LET'S Comic นะคะ
แล้วก็เคาะทีเดียวเลยนะคะ ขอเสียง
เอายิ้มยิ้มยิ้มด้วย สำหรับเด็ก อันนี้จะว่า หญิงคาราเบีย จริงว่า ผมพี่เหมยต้องดีใจแน่เลย
พร้อมนะ หนึ่ง สอง